โอเค งั้นเดี๋ยวขอซ่อม3คนเลยเกรฟนิว2คนเกรฟกับนิว
อ่ะ
นัตตี้ด้วย3คน3คน
สามคนอนละเวง
ไม่ถูกกัน และ
เป็นอริกัน
เป็นอริราชศัตรูกัน แล้วก็
ของจริงค่ะอันนี้
ติดในลิฟต์ ด้วยกัน
คือเป็นศัตรูทั้งสามคนหรือว่านัตตี้คนเดียวคะ
อันนี้ ไอ้เลว
ไม่มีใครรักกันเลย
มันเลวอะ
ทีนี้หน้าที่ของคุณคือคุณต้องคิดว่าคุณกำลังจะไปไหน นะคะคุณกำลังจะไปไหนแล้วแต่ละคนเนี่ยคุณเกลียดเขาด้วยเรื่องอะไร
คือรู้จักกันใช่ไหม
ก็แหมเราจะเกลียดคนไม่รู้จักไหมล่ะเดินผ่านมาเนี่ยเกลียดซะหน่อยดีกว่าอย่างเงี้ยเหรอ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรดี อันนี้คุยกันก่อนไว้ป่ะคะ
คุยกันก่อนได้ไหมคะว่าไม่ได้
สถานที่คือในโรงพยาบาลแค่นั้นเอง
ลิฟต์กำลังขึ้นอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งผมไม่รู้ว่าหนูสามคนมาด้วยกิจอันใด
ลิฟต์ในโรงพยาบาล หนู มาเจอกันที่นี่โดยในลิฟต์เนี้ยเข้ามาตัวเดียวกันโดยบังเอิญ
ต้องไปเดินเข้ามาใหม่
การที่เราเกลียดคนอ่ะบางที เราไม่ต้องบอกเหตุผลเนี่ยว่าเราเกลียดเขาทำไมแต่เราต้องรู้ว่าเราทำไมถึงเกลียดเขาด้วยที่เรื่องเขาทำอะไรให้เราในอดีตเรามาโรงพยาบาลเราขึ้นลิฟต์เรากำลังจะไปชั้นไหนเพื่อ
ใช่
ใครทำอะไร
อะไร มีจุดประสงค์แน่นอน
เจอใครรีบไหม
โอเค
เริ่มตั้งแต่ยังไม่เข้าหรือว่าเข้า
อ่ะ
เริ่มเดินเข้าไหม
เดี๋ยวเอาตั้งแต่เดินเข้าเลยค่ะ
คือเราก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาเกลียดเราเพราะอะไร
นี่ลิฟต์นะ
น่าจะมีคนอยู่ในลิฟต์คนหนึ่ง
เกรฟเหม็นขี้หน้าทั้งคู่เกรฟเกลียดนัตตี้นะเกลียด
เกลียดทั้งคู่
ทั้งคู่นัตตี้ก็เกลียดทั้งเกรฟทั้งนิวนิวก็เกลียดทั้งเกรฟทั้งนัตตี้ไม่มีใครรักกันเลย คนเกลียดกันหมด
โอเคโอเค
อ่ะนิวอยู่ในนั้นอยู่แล้วป่ะ
ได้
แล้วปล่อย
นิวอยู่ในลิฟต์อยู่แล้ว นิวขึ้นมาจากชั้น G นี่เหตุการณ์คือชั้น 2
อย่าเลยเขตนะ
อ่ะอย่าเพิ่ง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 
พร้อม action
ลิฟต์เล็กนะอย่าไปใหญ่มาก
ขออนุญาตค่ะ คือนิวอยู่ในลิฟต์แล้วใช่ไหมคะแล้วคือเก็บอยู่ข้างหน้า
ใช่ ไป action
เออเดี๋ยวฉันวิ่งหามันไหนไปละ
ลิฟต์เปิด ลิฟต์เปิด
ลิฟต์เล็กมาก
นี่ลิฟต์ส่งของไม่ใช่แก
นี่อุตส่าห์กั้นเขตไว้ให้เนี่ย
กลึง ไฟดับ
เฮ้ย เสียงอะไรวะ ไอ้บ้า
ไม่มีสัญญาณตอบรับในขณะนี้
มีคนอยู่ข้างนอกไหมคะ มองหน้าหน่อย
มองไม่ได้
แล้วมันต้องยิ้มบ้าปะ
แล้วจะมาทะเลาะอะไรกันวะติดลิฟต์งานทะเลาะอะไรกันอีกอะ
เขาคุยกันสองคนโอเคปะ
แล้วมันติดกันกี่คน
ติด3 คนแล้วไง
ถามว่าทะเลาะสองคนอีกคนนึงจะออกไปได้ไหมออกไม่ได้นะครับ
ก็คุยกันสองคนแล้วไง แล้วไง
ทำไงอะ จะทะเลาะกันเพื่ออะไร
ไม่ทำไง มาเป็นเพื่อนรักกันแค่เหรอ
ยืนทะเลาะปุ๊บ ประตูลิฟต์เปิดเป็นไปได้เหรอ ตบกันในนี้ได้ไหม ประตูลิฟต์จะได้เปิด
แกหยุดเลย
เอายังไงอะ
มีใครติดอยู่ในลิฟต์ปะคะ
ถ้ามันไม่ช่วยกันมันก็ทำไม่ได้อะ
มีคนอยู่ในลิฟต์ค่ะ
ช่วยรับ
ช่วยด้วยค่ะ
โทรศัพท์
ช่วยด้วยค่ะ
รับโทรศัพท์ตรงในลิฟต์อะค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ เป็นไงบ้างคะ
ฮัลโหลช่วยด้วยค่ะติดอยู่ชั้น8ค่ะ
ชั้น8เหรอคะตอนนี้ไฟดับทั้งตึกเลยค่ะน้องรอแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ
ช่วยเร็วๆได้ไหมคะพอดีตอนนี้
คุยอะไรไม่รู้ฮัลโหลค่ะ
ค่ะ
พี่คะตอนนี้คือหนูติดอยู่ในลิฟต์แล้วหนูออกไปไม่ได้เลยค่ะคือแบบตอนนี้อากาศในห้องมันแบบ
หันหลังให้มันดู
มันน้อยมากแล้วหนูแบบอึดอัดมากแล้วค่ะตอนเนี้ย
อดทนหน่อยนะคะตอนนี้คืออย่างเร็วสุดก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ
ครึ่งชั่วโมงอะ
นะคะ
พี่คะขอเร็วๆได้ไหมคะคือคนจะตายแล้วค่ะแล้วคือเรารีบมากอะค่ะแล้วคือ
คือนัตตี้ให้คนคุยแบบที่รู้เรื่องคนเดียวได้ปะ
อย่า
คุย
คือ
เป็นไงวางไปเลย เอาไงแล้วเอาไง
เงียบแล้วประหยัดอากาศดีป่ะ คือแบบพูดมากเปลืองอากาศมาก หายแล้วอะไรวะเนี่ย
เข้า
เพราะว่าตอนนี้เรามารักกันก่อนดีไหม
มารักกันก่อนดีกว่าไหม
มันทำให้เราไม่ได้คุยโทรศัพท์เว้ย แทนที่เราจะได้ออกไปมันก็แบบแย่งโทรศัพท์ไป
เรื่องของแก
อืม
ไม่ต้องสนใจฉันฉันไม่ได้ขอให้แกมาสนใจ
ไม่มีเรายังไม่ออกเดียว
งัดไหมเราลองงัด
เราลองงัด
หลบไปได้ป่ะรำคาญอะไรก็ไม่ทำ งั้นเลยแกงัดเลยงัดเลยรีบค้างแก แม่ลูก อย่ามาโดนตัวฉัน
ต้องหาทาง
มันจะร้องไห้อะไรวะชิบหายคนข้างในมันยังไม่ร้อง ที่จะเข้ามาช่วย
โทรกลับไปหาเขา ฮัลโหล ฮัลโหล
ทำไมออดมันกดไม่ดังวะ งัดเถอะ ให้มันมีสักรูเว้ยหายใจแบบ
โอ๊ยโอ๊ยอะไรของแกเนี่ยฉันก็ยืนทำฉันอยู่ดีๆเนี่ย
ไม่ทำอะไร
แกบ้า
ก็ทำตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
แล้วแกคิดว่าแกงานนี้ได้มันจะขยับออกไหมตัวแค่เนี้ยอย่าคิดว่ามันจะเปิด แกเปิดเลยแกเปิดเลยเพราะว่าลิฟต์มันค้างแล้วแกคิดว่ามันจะ
เงียบเงียบ
อ่ะเงียบแก
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยว ลองดูรูก่อน
โอ้ยเล็กมาก
โอ้ยหนึ่งสองสาม โอ้ย
คือ เรา
แล้วเมื่อกี้ข้างนอกมันจะร้องไห้อะไรวะไอ้คนอยู่ข้างใน
ชีวิตในสารแล้วอ่ะ
โทรกลับไปไหม
ไม่ทำอะไรแล้วก็แบบ
มีควันลอยเข้ามา
บันไลชีวิต ลาแม่ได้เลย
อากาศเหลือน้อยเต็มที่
โอ้ยเอายังไงอะลองเรียกอีกทีป่ะลองเรียกข้างนอกอีกทีป่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ยมีแบบ
อากาศเริ่มเหลือน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆควันเริ่มลอยเข้ามาในลิฟต์ควันเริ่มลอยเข้ามาในลิฟต์
เอายังไงเดี๋ยว
นิวรับ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลน้องคือน้องที่ติดอยู่ในลิฟต์หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะพี่คือตอนนี้
เป็นไง
พวกหนูไม่ไหวแล้วค่ะพี่
ค่ะพี่กำลังตามเจ้าหน้าที่
อากาศแล้วค่ะ
ค่ะน้องคะน้องต้องหายใจช้าเบาๆนะคะแล้วก็ตอนนี้
ค่ะคือตอนนี้ช้าปอดหนูแบบมันแห้งแล้วค่ะพี่จริงๆแบบ มันไม่มีอะไรจะเข้าไปในปอดแล้วพี่แบบ
ค่ะแล้วบรรยากาศในลิฟต์เป็นไงบ้างคะมี
มืดค่ะ
ไหมคะ
มันมีคือตอนนี้หนูมองอะไรไม่เห็นเลยค่ะแล้วแบบรู้สึกแบบอึดอัดมากค่ะคือมันหายใจไม่ออกเลยค่ะ
น้องถ้าควันลอยขึ้นมานะคะน้องต้องก้มตัวลงต่ำค่ะเพื่อที่ได้
ถ้าก้มตัวลงต่ำหนูจะเอาอากาศจากไหนพี่ตอนนี้คือแบบหนูแบบไม่ไหวแล้ว
น้องใจเย็นๆค่ะน้องใจเย็นๆค่ะน้องใจเย็นๆค่ะสิ่งที่น้องทำได้นะคะคือเอาผ้าปิดจมูกไว้แล้วน้องก้มตัวลงต่ำอย่างมีสติก้มตัวลงต่ำแล้วหมอบไปที่พื้นนะคะเพื่อที่จะได้อากาศตรงพื้นแทรกพื้นเข้ามาจากพื้นของลิฟต์ค่ะ
พี่คะแล้วเมื่อไหร่พี่จะมาเปิดให้หนูคือแบบข้างในมันไม่ไหวแล้วจริงๆพี่แบบ
ค่ะรอแป๊บนึงนะคะตอนนี้
คืออีกสองคนมันจะตายห่าแล้วคือปล่อยมันตายไปก็ได้ค่ะแต่แบบหนูอ่ะพี่แบบ
ค่ะน้องคะ
หนูจะไม่ต้องขึ้นไปหาแม่อยู่ข้างบนค่ะแล้วแบบว่า จะรีบวางไปไหนวะค่าโทรศัพท์เป็นการเสียเลยนะค่าโทรศัพท์ในลิฟต์เนี่ย
ไม่
อยู่เตี้ยๆเหอะเดี๋ยวเขาคงมาเปิดอ่ะ
แต่เราอยู่ตรงนี้ไม่ได้เราต้องไปอ่ะ
อากาศเหลือน้อยลงทุกทีทุกที
กริ๊งกริ๊ง
อ๋อ
กริ๊ง
เร็วนะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลพี่คะได้ยินไหมคะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ได้ยินไหมคะ
ฮัลโหลเฮ้ยน้องมันสลบไปหมดแล้วเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ยังอยู่
เฮ้ยไม่เขาไปมีคนรับแล้วว่ะ
ฮัลโหล
ตายหรือเปล่าวะ เนี่ยไม่มีคนรับเลยอ่ะงัดไม่เพิ่มงัดไม่เพิ่ม
ฮัลโหล ฮัลโหล
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอ
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยว่ะ
พี่ช่วยด้วยค่ะเฮ้ยเป็นเสียงเงียบไปหมดเลยอะ
อ๋อ ดูจากกล้องวงจรปิดดิ
เฮ้ยตายกันหมดแล้วอะ
ยังอยู่ค่ะ โอ๊ย
เฮ้ย
แม่งเอ้ย
ทำไมจะไม่รีบไปช่วยเรา เห็นไหมเนี่ยน้องขาดอากาศหายใจตายหมดแล้วเนี่ยทำไงเนี่ยซวยแน่
เมื่อกี้แม่งยังรับโทรศัพท์อยู่เลยอะ
อย่าบอกผอ.โรงพยาบาลเลย